ครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับคอยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงเรื่องคนอุ้มน้องตุ๊กตาโดยที่ไม่ร้องเนี่ย ทำไมเจ้าที่ถึงมองว่าเป็นเครือญาติ ทำไมไม่มองเป็นมุมอื่นอ่ะมาครับแล้วก็เรื่องไฟดับนะครับวันนี้มีสองประเด็นที่ผมจะพูดในคลิปนี้มันเป็นข้อสงสัยเนาะของประชาชนและส่วนตัวของผมเอง ย้ำนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับนิทานเรื่องนี้นะครับนะ ผมจะจะพูดถึงเรื่อง สิ่งที่เจ้าที่นะตัวตุ่น หรือเจ้าที่นะครับที่คิดว่า คิดคะเนว่าคาดคะเนว่า คนที่อุ้มตุ๊กตาไปได้โดยที่ไม่ได้ร้องเนี่ยต้องเป็นคนในเครือญาติ ไม่พ่อไม่แม่ลุงป้า นะทั้งหมดสิบกว่าคนที่เจ้าที่ ได้ ได้ แถลงในนิทานเรื่องนี้เนี่ยคดีของลุงคนหนึ่งในนิทานเรื่องนี้ นะครับก็ได้สอบสวนแต่กลับมาสงสัย ผู้เป็นลุงในนิทานเรื่องนี้ครับ นะครับคนอื่นไม่สงสัยแต่สงสัยผู้เป็นลุง นะครับสี่ เจ้าที่บอกว่าคนที่อุ้มตุ๊กตาไปได้ต้องเป็นคนในเครือญาติถึงจะไม่ร้อง ทำไมเจ้าที่ไม่มองมุมนี้ครับว่าคนอุ้มไปอาจจะเอาผ้าปิดปาก หรืออุ้มไปปิดปาก นะครับโดยเด็กที่ไม่ร้องก็ได้ จริงไหมครับทำไมไม่ตั้งทำไมไม่ตั้งธงตรงนี้มั่งครับ ทำไมต้องไม่ตั้งธงว่าเป็นคนในเครือญาติอุ้มไปโดยที่ไม่ร้องอ้าวแต่ถ้าคนอุ้มไปแล้วมือปิดปากมันร้องเด็กจะร้องได้ไหมครับมันก็ร้องไม่ได้เหมือนกันคนมันจะอุ้ม นี่คือเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเป็นเป็นความคิดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คือการทำงานของเจ้าที่เราไม่ได้มองเราไม่ได้บอกว่าเจ้าที่ทำงานไม่ดีครับแต่ว่าการตั้งธงบางอย่างเนี่ยเรามองเลยว่ามันมัน มัน เรา เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นเจ้าที่นะเราก็ไม่ได้เรียนมาด้วยแหละแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ย เราก็บอกว่าเฮ้ยน้องอาจจะถูกถูกปิดปากก็ได้ ถูกต้องไหม ในทางนี้อาจจะถูกอุ้มปิดปากก็ได้อันนี้คือเรามองใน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 มุมนี้ทำไมทำไมต้องมองข้ามมุมนี้ไปจริงไหมครับทุกท่านคนร้ายเนี่ย มันจะมาอุ้มน้องเนี่ย มันจะเปิดปากน้องไหมครับ ผมถามหน่อย ถูกต้องไหม เออแล้วทำไมไม่คิดถึงคนที่อุ้มน้องไปไม่ร้อง แล้วคนญาติคนอื่นอ่ะ เออทำไมต้องมุ่งเป้ามาหาพ่อพระเอก อันนี้คือข้อที่หนึ่งที่ผมตั้งคำถามเลยครับต้องตั้งคำถามเลยเพราะว่าสังคม ซึ่งมี เอฟ ซี กับแม่ๆเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมผมก็เลยต้องเอาคอมเมนต์มาตั้งคำถามเหมือนกันคือแม่ๆหลายคนก็มาสามารถแสดงความคิดเห็นได้ นี่คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สอง ที่บอกว่าลงมานะครับมีคนเห็น พ่อพระเอกเนี่ยทำตัวลึกลักลึกลักทำตัว อ่าร้อนร้อนลนรีบรีบลุกลวกอะไรประมาณเนี้ยเอ้าหลานหายก็ต้องรีบสิ จะไม่ให้เดินจงกรมหรือไงครับผมถามแค่นี้เอง ที่พยานบอกว่าเจอเอ่อลุงนะครับพ่อพระเอกเห็น เห็นพ่อพระเอกเดินลงมาแล้วทำตัวแบบรีบรีบรีบลนลนรีบรีบลนลนอ้าวเขาต้องรีบครับหลานเขาหายเขาต้องรีบหาสิ จะให้เขาเดินจงกรมหาหรือไงผมตั้งคำถามนี่คือเขาตั้งคำถามนะครับนี่คือเป็นความเห็นส่วนตัว ไม่ได้หมิ่นประมาทหรือว่าไป ก้าวล้ำการทำงานของใครมันเป็นเรื่องสมมติมันเป็นเพียงแค่นิทาน อ่ะผมพูดถูกไหมครับอันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สาม สังคมตั้งคำถามว่าทำไมวันที่เกิดเหตุทำไมต้องไฟดับ มันบังเอิญกันไปหรือเปล่าไฟดับในวันที่เกิดเหตุสังคมก็ตั้งคำถามอีกว่า น้องตุ๊กตาอาจจะถูก ไฟช็อตหรือเปล่า ไฟเลยดับและมีคนอุ้มไปหรือเปล่าโดยที่ไม่ร้อง คือน้องสลบไป น้องสลบไปน้องเหยียบไฟสลบไปไฟดับไฟไฟตัด คือต้องเข้าใจว่า ผมเคยอยู่ในพื้นที่ไฟในหมู่บ้านดับหนึ่งมีกิ่งไม้ทับ มีพายุลงฝนตกแรงไฟถึงดับและในวันช่วงวันที่เกิดเหตุพายุไม่เข้าลมไม่แรงเหตุการณ์ปกติ ถ้ามีการ spark ไฟขึ้นมาไฟมันจะดับทั้งหมู่บ้านนี่คืออยู่ผมเคยอยู่ในพื้นที่ในทางนี้ สังคมก็ต้องถามว่าน้องอาจจะต้องถูกไฟเหยียบไฟช็อต แล้วน้องสลบไป นะครับแล้วก็มีคนอุ้มไปขึ้นไปขึ้นไปข้างบน ไปอำพรางข้างบน ก็เป็นไปได้ครับนี่คือน้องถึงไม่ร้องไงน้องจะร้องได้ไงเพราะน้องถูกไฟช็อตสลบ นี่คือการตั้งคำถามของ เอฟ ซี ถูกต้องไหมครับ เออ และอีกหนึ่งคำถามในช่วงที่เกิดเหตุ
ส่งไปแล้ว บอกแกว่าของส่งไปแล้วนะครับ น่าจะถึงวันนี้ ไปเล่นบ้านบอลแล้วเนี่ย
อีปิดตัวนี้ เออ
ไอ้จุนเนี่ย
เบาๆนะทำคลิปนะตอบคลิปผมนะ นะครับทุกท่าน และอีกหนึ่งประเด็นครับในวันที่ช่วงที่เกิดเหตุ พ่อพระเอกเราอยู่กับ แม่กาดำ นะแม่กาดำ ถูกต้องไหม เออ ในช่วงที่เกิดเหตุอยู่กับแม่กาดำหรือหรือไม่อยู่ในพื้นที่ นะอ่ะแถมอีกแถมอีกหนึ่งคำถามใครตอบได้ตอบหน่อย พวกกูทั้งหลาย นะ ลุงเอาเวลาไหน เอาน้องไปซ่อนและเอาน้องไปซ่อนที่ไหน อ่ะ ตอบผมหน่อย เอาเวลาไหนเอาน้องไปซ่อนและไปซ่อนที่ไหน ฮะ นี่คือคำถาม อ่ะแถมอีกหนึ่งคำถาม ลุงล่องหนได้เหรอ ที่ต้องเข้าไปอุ้มน้อง ฮะ ไปอุ้มน้องโดยที่ไม่มีใครเห็นถ้าไปอุ้มน้อง น้องสะดุ้งต้องเห็นสิ ไหนถามอย่างนี้จริงไหมแสดงว่าไงแสดงว่าน้องเนี่ยเดินเดินเดินไปไหนหรือ อะไรหรือเปล่า จริงไหมครับ นี่คือหลายข้อที่พิรุธนะครับทุกท่านเราต้องต้องต้อง ต้องเข้าใจว่าประเด็นที่ตั้งคำถามเนี่ยคือสังคมเนี่ยเขาตั้งคำถามกันมาเยอะ นะครับมีคนมองว่าเอ้ยเห็นลุงแม่งเดินลงมาจากเขาแล้วแม่งทำตัวลึกลักรีบๆลนๆอ้าวลูกหลานเขาหายเขาต้องรีบลนสิต้องรีบเดินตามหาที่คนเรามันมึงจะให้เขาเดินแบบเดินจงกรมตามหาหลานนิ่งๆมีมีสมาธิเดินแบบคือมึงเข้าใจฟีลว่าคนมันคิดไปกันต่างๆนานาไม่คิดในมุมนี้นะครับทุกท่านผมมองหน่อย อ่ะผมถามหน่อยอ่ะแล้วเวลาไหนลุงลุงเอาน้องตุ๊กตาไปซ่อนตรงไหน ฮะ คือ อ่ะในเมื่อเจ้าที่คิดได้เราก็คิดได้เหมือนกันเราประชาชนคิดได้เหมือนกันมันจะไปยากตรงไหนล่ะ ถูกต้องป่ะ เออ สายสี่ เราในฐานะประชาชนเราก็สามารถคิดได้เหมือนกัน ถูกต้องไหมครับเออเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราในฐานะประชาชนเราก็มีการตั้งคำถาม นี่คือเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวใคร สิ่งที่ผมคิดมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรืออาจจะใช่ก็ได้ มันก็เป็นมุมมองความคิดของเราเราเราสามารถที่จะ พูดวิเคราะห์ได้ทุกท่านนะครับนะอันนี้เราไม่ได้วิเคราะห์เอียงหรอกแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามมาจริงต้องไหมครับผมก็เลยตอบทุกประเด็นนะโอเคนะครับเป็นย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ